งานให้ลูกอยู่บ้านกับพ่อ
ใช่
คุณพ่อหยุดเหรอ
ก็ใช่ไงพ่อใส่ชุดนี้หยุดแหละ ใส่ชุดดำแหละใส่ชุดแดงแหละ
แล้วแม่ทำงานอะไร
แม่ทำงานต้อง เดี๋ยวซื้อไอติมให้ลูกกินเดี๋ยวซื้อขนมให้ลูกกินด้วย
อืม ทำงานอะไรครับคุณแม่
คุณแม่ไม่ทำงานที่โรงเรียนค่ะ
เป็นคุณครูเหรอ
เป็นคุณครูไง
อืม
วันนี้คุณแม่ผมยาวจังเลย
อืม
วันนี้นักเรียนมากันหมดเลย
อืม
วันไหนนักเรียนจะมากันหมดเลยเนี่ย
อืม
อ้าวแล้วยอมีไม่มาเหรออันไงเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ ใครอ่ะ ตรงนั้นอ่ะ ยอมีเหรอน่ะ
อืม
ถ้ายอมีผมสีม่วงๆไม่มาเหรอ
อืม
แล้วไปไหนอ่ะ
ไปไหนแล้ว
กลับบ้านแล้ว
อ้าว
ไม่อยากไปโรงเรียน
ปะโถเอ้
อยากหยุด
ย
มันไม่อยากไปโรงเรียนทุกวันไง
อืม
เขาอยากหยุดตลอดชีวิตเลย
อืม
ถึงโรงเรียนหนูยืนอยู่ครับหนึ่ง
อืม อืม
หนูมาสอนอยู่ครับหนึ่ง
อืม
น่ะนี่ไง มาเร็ว
อืม
ดู นี่ดู
แล้วลูกขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวเหรอ
นะคะเจ้าเบโบเลย
อืม
เขาจะอยู่บ้านบัว
อืม
มานี่
เที่ยวไหนวะลูกไปเที่ยวไหนคะ
ไปเที่ยวที่ตรงนั้นน่ะที่นี่ไง
อ๋อ
ที่สวนสนามไง
อืม
โอ้มีอะไรอ่ะอันนั้นอะไร สีลุงอ่ะไอ้แก
ไหน
มันอยู่ในสนาม
เหรอ
ต้องไปดูก่อน
อืม
ลุงอ่ะไปเกมพ่อเห็นอ่ะ
อืม
เห็นไหมพ่อ
ไม่เห็น
จอดตรงนี้ก่อน นี่ ผมเอง ผมเดี๋ยวลูกตามไม่ทัน
โอ้โหที่สวนสนุก
นี่ไง
โอ้โหเขาเรียกอะไรอะบอลลูน
บอลลูนไง
อืม
โอ้บอลลูนขนมหวาน
อืม
โอ้บอลลูนมะเขือเทศ
เห็ด
เห็ด มั้ง อันนี้บอลลูนสีลุง
อืม
หาลูกไปเล่นชิงช้าสวรรค์
อืมอืม
ชิงช้ามีอะไร ตอนมืดๆน่ะมันเขาจะเปิดไฟมีสีอะไรทั้งนั้นเลย
เหรอ
ใช่ เฮ้ย จะไปไหมล่ะ
โอ้โห มันสูงมากเลยนะชิงช้าสวรรค์น่ะ เนี่ยมันขึ้นไปข้างบนแล้วน่ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องลงหรอก
โอ้ สูงมากเลยอ่ะ
มันก็สูงอยู่แหละมันก็สูงแหละมันไม่เวียนหัวหรอกมันแรงช้า
อืม เหรอ
ใช่มันแรงช้ามันไม่ทำให้เวียนหัวหรอก เวียนหัวได้ไงล่ะ ต้องเล่นแหละ นี่ลงเลย
รอข้างบนเลย
วู้
โดด
สนุกก็ได้เอาหนูเลย
ไหน
อย่าพึ่งสิ เล่นอันนี้ก่อน เอ้ยบันไดเนี่ย
อ๋อ
เล่น
ไปเหาะ
ให้รถไฟเหาะ อ๋อวันนี้ รถไฟเหาะปิดค่ะอ้าว รถไฟเหาะปิด
ไม่ปิดเขายังไม่มา
ผู้ชายไงผู้ชายคนนั้นมาส่ง ผู้ชายคนนั้นตามมาก่อน ถ้าเขาว่างแล้วเดี๋ยวจะต้องเล่นเดี๋ยว
เหรอ
ใช่
ฉี่ฉี่กาแฟเลยกับเที่ยวกาแฟเลยก่อน
ไปเล่นบอลลูนสีลุงกว่า
เออบอลลูนก่อนลอยฟ้าเลย
มัน ต้องอ้วก นี่
โอ้
นี่ไงลอยละ
อืม
อู้เพื่อนเห็นเพื่อนด้วย นี่ไง
โอ้ขึ้นไปแล้ว
อู้สูงมากเลย
สูงมาก โอ้ขึ้นไปแล้ว นี่ข้างบนมีไฟด้วย
ก็มีไฟงอนนี่
อืม
ลงฟิว
โอ้กระโดดลงอีกแล้วเหรอ ปะโถ ม้าหมุนม้าหมุน
เนี่ยลูกนะลูกจะเอาไหนกันล่างสิเนี่ยพ่อจะขี่ผู้ชายผู้ชาย
เออ อืม
นี่ผู้หญิงผู้หญิงเนี่ยโอ้ลูกขี่ผู้หญิง
อืม อืม
ลูกขี่ม้าผู้หญิง
อืม
พ่อขี่ม้าผู้ชายคุณพ่อเนี่ย
อืม
สนุกเวียนหัว
ขี่รถกาแฟดีกว่า
กระโดด พอแล้วลูกอยู่ไหน
อ้าวลูกหาย
โอ้ยลูกลง ลูกค้า นี่ อุ้มเอง กระโดดชิป กลับบ้านเถอะ กลับบ้านเร็ว จะกลับบ้านไป เล่นกับเจ้าโบดีกว่า ถอยหลัง
ก่อนกลับบ้านต้องแวะร้านสะดวกซื้อก่อนซื้อขนมไปกิน
โอเคซื้อขนมให้ลูก ก็ อันเดียวซื้อขนมอันเดียว ว่าเอาสองอันเอาสองลังกว่าเอาสองอัน โอ้ย
อุ้ยโดนเสาไฟฟ้าแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกฝาไฟฟ้ามันแข็งแรง
แล้วมันแรง
เอาอะไรเดียว
ซื้ออะไรดีซื้ออะไรอ่ะ
ซื้อขนมมาซะขนมสองอันยางไอติม
ไป เต็มด้วยเหรอ
มีไอติมให้ลูกอันเดียวด้วยกัน
อืม
ลูกอย่าไปทำของ เอาขนมให้ลูกกัน
อืม
เอานี้กว่าชมพูม่วงโอเคนะ ตังอยู่ไหนครับ ที่จะบ้านอยู่นี่ค่ะ ไปกลับบ้านเถอะ พ่อหนูซื้อของเสร็จแล้ว
อืม
กลับบ้าน จะไปไหมล่ะ หาย
อ้าว
อ้าวรถวิว
โอเคถึงบ้านแล้ว
พ่อ
อืม
ดูสิดู
ถึงบ้านแล้วเนี่ย
เห็นรถเราด้วยอ่ะดูสิ
เออรถเราจอดอยู่ที่ลานจอดรถ
เห็นด้วยอ่ะ
อืมจอดที่โรงรถ
แป๊บนึง
ปิดทำไมอ่ะปิดหน้าต่างทำไมอ่ะ
เดี๋ยวลูกกลัวผี
ปะโถ
ปิดให้ เดี๋ยวลูกก็ไม่ชอบหรอก
เหรอ
ใช่เดี๋ยวลูกโกรธอ่ะ เดี๋ยวเพิ่ง คุณอย่าดัน เปิดอีกปิดอีก
เสร็จหรือยัง
ปิด ยังเนี่ย
อ่าปิด
ปิดให้หมดเลย
อืม
จะได้เย็นเย็นแล้วก็เปิดแอร์ด้วยจะได้เย็นเย็นสบายเลย ใช่ไหม
อืม
โอ๊ยตรงนี้ นี่เดี๋ยวผีมาหลอกตรงนี้อีก ล็อกประตูด้วยล็อก
อืม
แล้วโอเคล็อกแล้วผีเข้ามาไม่ได้หรอก เข้ามาไม่ได้
โอเคเสร็จแล้วก็นอน
อย่าเพิ่งสิอย่านอน เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวนอนตอนมืด โอเคไม่นอนตอนมืด เปิดแอร์นี่
อืม
ทำงานบ้าน
อืม
เอาครู
อืม
ไม่ใช่ห้องครู
อืม
เฮ้ยครูมาจากไหนเนี่ยคนเนี้ย
อืม
ภาษาอังกฤษเหรอ
อืม
มาผิดห้องตายมาผิดห้อง
<laughs> ระวังเป็นน้องปะโถ
มาผิดห้อง เว้ยไปห้องนู้นไปห้องเรียน
คุณครูทำงานอยู่ที่ห้องพักครูข้างล่างหรือเปล่า
ยังเขาไม่ วันนี้ห้อง อันนี้คุณครู เขาไปซื้อน้ำ อุ้ยครู
คุณครูมาหมดแล้วไม่ใช่แล้ว
นะแล้วเราจะสอนยังไงอ่ะ
ไม่เราทำงานอยู่ในห้องนู้นห้องทำงานนู้น
อันนี้ห้องกระดูกไม่ใช่เหรอห้องผี
ไม่ใช่อีกห้องหนึ่ง
ห้องไหนอ่ะ
เนี่ยไม่ใช่ ห้องหนึ่งข้างล่าง
ข้างล่าง
อืม
ข้างล่างมันจะสอนได้เหรอ
ห้องที่มีโต๊ะทำงานอ่ะ
ก็ไม่ฟัง
เนี่ยเนี่ย
สอนยังไง นี่
เนี่ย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 เออเนี่ย ทำงานในห้องนี้
เอาเราไม่ฟังจะสอนอ่ะ
คุณครูคนอื่นเขาสอนอยู่
เอาให้คุณครูเขาสอนไปสอนที่ตรงนี้ก็ได้ สอนที่สนามบอลเนี่ย
อืม
นี่ไงไม่มีคนอยู่
อืม
ไม่มีคุณครูมาสอนอะไรเลยเราสอนอันเดียวก็ได้
อืม
โอ้ต่อย
อืม
ท่าอะไรไม่ได้เลย
อืม
ดู ต่อยท่าเหมือนเป็ดเลย <laughs> ขอเปลี่ยนชุดก่อน เลย
อาบน้ำไม่อาบน้ำร้อน
นอนที่ไหนแล้วเนี่ยน้องขนม จะหยุด ดูส่วนคุณแม่ไปดูนี่ พ่อ
อืม
คุณแม่เข้าไม่ได้ใช่ไหม
อืม
เข้าได้นี่ นี่ไง กระโดดเข้ามาเลย
อืม
เนี่ยเป็นไงเข้าได้อ่ะ ไม่แต่ว่าเขาไม่ต่อยเราเนี่ย กอดได้เฉย
อืม
มันกอดได้บอกแล้วมันต้องกดตรงเนี้ย ต้องกดตรงเนี้ยมันก็ต่อยต่อ บ๊ายบายดูสิมันจะต่อยไหม มันอยู่เหมือนเดิมมันต่อยไม่ได้อะพ่อ
อืม
ดูสิมันต่อยไม่ได้ ส่วนรักผู้หญิงล่ะ
เออโอ้รักกันรักกันโอ้
อ้าว เตะไม่ได้แล้ว
บ๊ายบาย
ครูสอนอยู่ครูสอนอย่าร้องอย่าพุ่งน้องสิ
อืม
ครูยังอยู่ครูยังอยู่ อ้าวพ่อ
อืม
นั่นน่ะนั่นเพื่อนเราหรือเปล่าน่ะ
ไหนไปดูสิ
ใส่ชุดแดงๆอ่ะ
ไม่รู้ค่ะต้องไปดูค่ะ
นั่นมามิจังของเรานี่
เหรอ
ใช่มามิจังใช่อันนี้ไม่ใช่ยอมผีละมามิจังอ่ะ ที่เราไปเรียนกับ เพื่อนนี่นา
อืม
อ๋อ
อืม
วันนี้หนูหาลูกไปเล่น อย่ากัด อย่าเมียว ไอ้หมาช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยด้วย อย่าครับ อย่าเจ้าหมาบ้าบอ เจ้าหมาโง่ เจ้าหมาโง่เข้าไม่ได้
อืม
ติดอยู่ตรงนั้น
หมาขึ้นหลังคาไม่ได้
มันขึ้นหลังคาไม่ได้อยู่แล้วมันกระโดดไม่ได้ไง
อืม
เอาเฮ้ย อ้าวฉันยังเหมือน กดเลยไม่ได้ มันเสียงใครไม่รู้จังไม่สอนเลย
อะไร
เสียงใครไม่รู้มันกรีดอยู่ในบ้าน
อยู่ในบ้าน
ในบ้านหลังคานู่น
อืม
พูดอะไรฉันไม่อยาก แต่ฉันมาสอนเด็กหน่อย เฮ้ยไม่ทำอะไรบนหลังคา
อืม
ไอหมาบ้านี่แหละฉันอมเลย นี่ ฉันเลี้ยงแกหรอก นี่แหละมานี่ ปล่อยลงน้ำไปเลย
โอ้
นี่แหละปล่อยมาอยู่จับฉันเลยนะ เจ้าหมา นอนคน ที่ไหนเขามาแช่หรอก น้ำอุ่นที่ไหนน้ำร้อนมันมีไฟอยู่
มันเป็นน้ำอุ่นมันไม่ใช่น้ำร้อน
เนี่ย น้ำร้อน
ไม่ใช่น้ำอุ่น
<laughs> น้ำร้อนอยู่ว่าน้ำอุ่นกันแน่นะ ทำสับสน
น้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อน
นะน้ำร้อน
น้ำร้อนหรือว่าน้ำอุ่น
น้ำร้อน รู้จักไหมน้ำร้อน นี่แหละนี่แหละ เอ้ย ฉันทำงานเสร็จแล้ว
กลับบ้านดีกว่า
กลับบ้าน ฉันก็แหละ
อืม
ทำไมฉันมาเร็วแท้ ทำไมฉันมาเร็วจัง สองคนกำลังเดินอยู่ เข้ามาพร้อมกันเลยอ่ะ อ้าว ลูกจ๋า ขออาบน้ำก่อนคุณแม่อาบน้ำ
อืม
อาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ย แม่อาบน้ำเสร็จแล้วไปเปลี่ยนชุด
อืม
ห้องนี้ เห็นห้องนี้ห้องนี้ชุดสวยไหม ชุด เฮ้ยคุณ เจ๋งอ่ะ
อะไรอ่ะ ฮะ อะไร
หนูหาลูกมา ตากแดดเฉยๆ
อ้าวเขาเรียกว่าตากแดด ก็ร้อนอ่ะ
เย็นไง นี่ไงขนมมัน อิ่มแล้วเฮ้ย ให้ขนมบ้าอะไร ซื้อมาจากไหนไม่รู้เนี่ยไป เฮ้ย บ้าปะ บ้ามาให้ขนมให้ลูกอ่ะ นี่ลูกจ๋า แม่ขอไป เตรียมนมให้หนูกินนอน คุณแม่ไป คุณแม่ขอเอา คุณแม่ขอทำงานก่อน ดูคุณแม่ขอทำงานก่อน ดูสิ เฮ้ย
ร้อนแดด เปิดทั้งวันเลยใช่ไหมฟิว
มีปืน ช่วยด้วยคุณแม่ คุณแม่ คุณแม่ช่วยด้วยช่วยด้วย คุณแม่คุณแม่ คุณแม่ ช่วยด้วย
อืม
คนร้ายจับ มาจับตัวน้องไป นี่ใช่ไหมคะใครเนี่ย
แม่ไปช่วยเร็วๆคนร้ายมา
โอเค แม่บินไปเนี่ย
เร็วๆคนร้ายจับตัวน้องเร็ว
แป๊บนึงแป๊บนึงขอเอาอาวุธก่อนอ่ะ
อืม
ลูกฉันอีกแล้วใช่ไหม ไม่หมดแล้วเนี่ยพ่อไปแล้วหัวเนี่ย เอาอาวุธ น้ำอยู่ไหน ใช่ไหม ใช่ห้องนี้ไหม
อืม
ใช่ห้องนี้เหรอ
อืม
ห้องดำ แคบเอานะ
เดี๋ยวปล่อยลูกฉันเดี๋ยวนี้
แล้วเปลว
อุ้มลูกมาสิ มา
นี่ เนี่ยเหยียบไปเลยเหยียบนี่
อุ้มลูกกลับบ้าน
มุ่งมาเลย
เร็วๆลูกกลับบ้านเร็วๆรีบหนี
อุ้มลูก พ่อไม่อยู่ป่ะ พ่อไปอยู่ที่อื่นแหละ
อืม
นะ
อืม
จะไปไหนนะ พ่อคนร้ายมาอีกแล้ว
อืม
เขามาสองคนเลยอ่ะ หน้าเหมือนเด๊ะเลยอ่ะ
อืม
โอ้ นี่ไง สองคนเลย แยกร่างมาสองคนเลยอ่ะ
โอ้
อ่ะสอง